สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คนเด้อครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนก็สิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ ไปกินแซ่บๆ เนาะครับเนาะ ไปครับ ไปเริ่มต้มน้ำซุปกันเลยครับ น้ำซุปก็สิมีข่าครับ รากผักชีเนาะ มีเครื่องยาจีนครับ ซื้ออยู่ตลาดนะครับ นี่ เป็นผงก๋วยเตี๋ยวสูตรน้ำข้นเด้อครับเด้อ บอกพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นโลด ตามด้วยน้ำตาลกรวดครับ นี่เพิ่มความหวานความกลมกล่อมครับ นี่เป็นเกลือครับ ตามด้วยผงชูรสครับ รสดีครับ แล้วก็ทุบกระเทียมใส่ครับ เพิ่มความหอมเนาะ นี่หอมหัวใหญ่ครับ เพิ่มความหวานครับ แล้วก็ความกลมกล่อมจากธรรมชาติครับ ใบหม่อนครับ นี่ก็เป็นน่องครับ เป็ดพ่อน้องคุนใส่เป็นสองขาครับ ขากับอีกปีกหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยหมูครับ หมูเหลือจากตู้เย็นครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยใส่ไปนำกันเลยครับ เป็ดส่วนที่เหลือก็เอาไปเฮ็ดเมนูอื่นแล้วนะครับเนาะ เหลือไว้แค่สามส่วนครับ เอามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาคั้นกะทิครับ นี่กะทิสดๆ จากมะพร้าวเลยครับ น้ำอุ่นหยอดจักหน่อยครับ แล้วก็คั้นครับ ขออนุญาตเอามือเปิมนี่แหละครับ คั้นเนาะ พอคั้นเสร็จก็เอามากรองครับ กรองลงหม้อโลดครับพี่น้อง นี่ จะเพิ่มความกลมกล่อมของน้ำซุปเนาะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำครับ นี่มักดำหลายก็ใส่หลายครับพี่น้อง นี่เฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับ นำสูตรพ่อน้องคุนนี่ไปเฮ็ดได้ครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานสู่ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากินได้เลยครับ จะเป็นหมูเป็นไก่เป็นเป็ดนี่ เอาสูตรนี้ไปต้มได้เลยครับ แล้วแต่ผู้มักว่าสิเป็นก๋วยเตี๋ยวหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับ พ่อน้องคุนก็ปล่อยน้ำซุปตุ๋นต้มไว้เป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆ ครับ เกือบ 2 ชั่วโมงครับพี่น้องนี่ ทานกันจนเบิดนะครับ นี่เปื่อยพอดีครับ พ่อน้องคุนขอชิมครับ แซ่บพอดีครับพี่น้อง นี่พ่อน้องคุนตักเครื่องเทศเครื่องยาจีนเนาะ ที่ใส่ในหม้อน้ำซุปออกครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเฮากินถึกนี่ โอ้ ขิว <laughs> พี่น้องฮู้ดีนะครับเนาะ มันเฮ็ดให้หอมก็จริงอยู่ครับ แต่เวลาไปกินเคี้ยวถึกมันนี่ โอ้ บ่แซ่บครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ ตักออกให้เบิดครับ เป็นเศษไม้ เศษข่า เศษอีหยังที่ใส่ลงไปในหม้อเนาะครับเนาะ ตักออกให้เบิดก็ให้เหลือแต่น้ำซุปกับเป็ดเฮานี่นะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินกันเลยครับ นี่พ่อน้องคุนก็ลวกเส้นครับ พ่อน้องคุนใส่เป็นเส้นเล็กนะครับเนาะ มักกินเส้นเล็กครับพี่น้อง ผู้ใดมักหมี่มักเส้นใหญ่หยังก็ตามนั่นเลยนะครับเนาะ ลวกใส่โลดครับ พ่อน้องคุนใส่เป็นถั่วงอกกับคะน้านะครับ ให้เป็นผักครับ ตามด้วยความหอมของกระเทียมเจียวครับ หอมป้อมต้นหอมครับ เพิ่มความนัวอีกจักหน่อยเนาะ ก็ตามด้วยเนื้อเป็ดครับ นี่น่องขาปีกใส่ลงไปครับ น้ำราดครับ พ่อคุณบ่เทนะน้ำครับ ย่านแบบพวกเป็นเศษเครื่องยาจีนตกลงไปครับ ก็เลยขอตักราดเอาครับพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพ่อน้องคุนเป็นอันเสร็จครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บๆ กับพ่อน้องคุนครับ
มาครับ มาแซ่บๆ กับพ่อน้องคุนครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด พ่อน้องคุนสิปรุงก่อนครับ คือสิบ่ได้ครับเนี่ย พ่อน้องคุนขอคืนหม้อก่อนครับ <laughs> มันสิคนบ่ได้ครับ นะ ปรุงคือเก่าครับ นี่ ทีเด็ดครับ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ซอสพริก ซอสพริก พริกป่นครับ เพิ่มความเผ็ด อยากกินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง พอดีมีเป็ด ก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปเลย น้ำตาลครับ น้ำตาล สอง สาม สี่ ห้า ไปเลย มันหวานจะแซ่บๆ อันนี้ก็เป็นน้ำส้มครับ หิวข้าวปุ้นท้องละ เพิ่มน้ำลงไป เสร็จก็เพิ่มน้ำพี่น้อง อ้าว นี่ มา คนบาด เส้นจนแข็ง แต่งท่าแต่งทางหลายกันเลยพี่น้องเอ้ย เส้นมันนั่นลวกไว้แล้วก็ประมาณนี้ครับเนาะ ลวกเส้นลวกหยังเสร็จ อวยกล้องอวยหาแสงครับ <laughs> ส่วนสิได้ที่ บัลลังก์ส่วนสิได้ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เนี่ย เฮ็ดคลิปเนาะ เนาะ ผู้ใดเฮ็ดก็สิรู้ดีเนาะครับเนาะ โอ้ย หาแสงหามุมกล้องเด้นี่ เส้นเล็กครับ เส้นเล็ก ชิมได้แล้วบ่ เข้าไป โอ้ แซ่บพี่น้อง น้ำซุปแซ่บ ปรุงจั่งใดก็แซ่บเพิ่นว่า บ่แม่นเพิ่นว่าแต่พ่อน้องคุนนี่ล่ะว่าโลดอะ มา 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 แซ่บๆ กับพ่อน้องคุนครับ มา เอาเป็ดคืนมา ครับ น่องเป็ด ใบมอน เป็ดกับเป็ดคั่วเองเนี่ย บ่แม่นตลาดนะ นี่ มันก็เลยมีขนวัวนำเนี่ย <laughs> มาแซ่บๆ นำกันครับ คำแรกแท็กมัน มาครับ มา ขอลองเป็ดก่อนครับพี่น้อง บ่ว่าเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ แซ่บๆ เนาะ หากินยากนะครับ เพราะว่าเป็ดบ่รู้อะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดคืออยู่บ่ได้เนาะครับ เป็ดมันแพงครับ มันแพงกว่าไก่เนาะ เพิ่นก็เลยส่วนหลายเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวไก่กันเบิด เป็ดมันแพงกว่าไก่หลายครับ แซ่บพี่น้อง กิน เนาะ ซดน้ำใส่ น้ำซุปแซ่บอ่ะ มื้อนี้ก็อยู่หลังบ้านครับ บ่ได้ออกไปข้างนอก ว่าสิไปนั่งกินอยู่โรงเรียนก็ รถแมคโครจอดเต็มอยู่พี่น้อง <laughs> เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังบุ ผอ. เพิ่นเฮ็ดหยังบุนะ ถึงรถแมคโคร ถึงรถดำเนาะ ปิดเทอมเพิ่นนะ เพิ่นนั่นสิปรับปรุงโรงเรียนเด้ บ่มีหม่องไป นั่งกินอยู่นี่ล่ะ <laughs> Yes เส้นก็แซ่บเนี่ย เทคนิคการซื้อเส้นครับพี่น้อง พ่อน้องคุนมาแบ่งปัน ฮู้บ่เฮงเนี่ย ถามคนขายเลยครับว่าก๋วยเตี๋ยวร้านดังๆ ร้านดังๆ เพิ่นน่ะ ซื้อเส้นยี่ห้อใดไปเฮ็ด <laughs> เอาโลด โอ้ พลอยดี หมูเอาไว้ครับ จะเป็ดเอาไว้แล้ว ขอจะคำ แบ่งกินก่อน <coughs> เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ แซ่บ เอา ซิมหมูมึงดู คำหนึ่ง หมูมันกินดูแล้วเนาะ มันมีชิ้นหนึ่งอยู่ตู้เย็นครับ พอทุกคนเอาอะไรมาใส่กันเลย นี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับนะ หนังติดปีกนะแซ่บอ่ะ โอเคครับ พ่อน้องคุนก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ จนจบคลิปครับ มื้อนี้ก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ เฮ็ดกินเองแซ่บๆครับพี่น้อง พ่อน้องคุนก็ฝากกดไลค์ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนคือเก่าหั่นล่ะครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนไปเรื่อยๆครับ อยู่กันโดนๆ <laughs> มื้อนี้พ่อน้องคุนก็สิขอตัวขอลาไปก่อนครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ